ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำน้องกระเป๋าตังค์นะคะของ Chanel นะคะ ก็จะมีอยู่หลายไซส์นะคะ แต่ละอย่างก็จะเหมาะสมในการใช้กระเป๋าต่างๆกันนะคะ ส่วนกระเป๋าตังค์ใบเล็กนะคะ นี่จะเป็นน้องบอยนะคะ หนังคาเวียร์นะคะ ขนาดประมาณ หก นิ้วนะคะ ข้างในเขาก็จะมีช่องนะคะ สามารถใส่การ์ดได้ สี่ ใบนะคะ สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กได้นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นน้องบอยใบใหญ่นะคะ เนาะ อันนี้ปัจจุบันใช้ใบนี้อยู่นะคะ ข้างในก็สามารถใส่ของค่อนข้างได้เยอะนะคะ ได้ใส่การ์ดได้ประมาณฝั่งละหกนะคะ ก็สิบสองใบนะคะ มีช่องตรงกลางนะคะ แล้วก็มีช่องใส่สัมภาระอยู่ตรงด้านในด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงยาวนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ใบต่อไปก็จะเป็นทรงยาวเหมือนกันนะคะ เป็น เอ่อ ดอกคาเมเลียนะคะ ก็ใบนี้ก็ค่อนข้างจะบางนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ น้องซิปปี้นะคะ ใบนี้เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษนิดนึง เพราะเขาเป็น ใบใหญ่มากนะคะ จะไม่เหมือนใบทั่วไป เขาจะประกอบไปด้วยสามช่องเห็นไหมคะ เขาจะมีอยู่ทั้งหมด สาม หนึ่ง สอง สาม สาม ช่องนะคะ การใส่การ์ดก็จะจุมากนะคะ ได้ฝั่งละแปดใบ สองฝั่งก็สิบหกใบนะคะ ก็จะมีช่องกลางให้อีก แล้วก็จะมีช่องตรงนี้อีกนะคะ ค่อนข้างจะหายากนะคะ สำหรับน้องรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใส่ค่อนข้างจุนะคะ ส่วนสองใบข้างบนนี้ก็จะเป็น ใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ ใบเล็ก อันนี้ก็จะไว้ใส่พวกกุญแจ พวกเครื่องประดับ พวก เอ่อของกระจุกกระจิกเล็กๆนะคะ นี่ก็จะรีวิวในเรื่องของกระเป๋านะคะ ตังแล้วก็กระเป๋าใช้งานใบเล็กๆของ Chanel นะคะ ทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ ค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ